เอา ไป มาดูเจ้าอินทรีนะฮะไปชนเมื่อวานปากล่างหักนะครับ ปากล่างหักถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยคือ ปากมันจะหลุดออกแล้วก็กินข้าวไม่ได้แล้วก็จะตายนะ ตอนนี้การรักษาเบื้องต้นคือเอาปีกนะฮะมาดามปากไว้นะเนี่ย ปีกมาดามปากแล้วก็เอาด้ายเย็บแล้วก็เอากาวร้อนหยอดนะฮะ ทีนี้ ก็เอาปูนนะฮะ ปูนขาวนะฮะ ปูนขาวปูนเคี้ยวหมากนี่แหละมาพอกไว้นะฮะ มันปูนปลาสเตอร์นะฮะ ทำให้มันแข็งนะครับ รักษาปากมันไว้ เดี๋ยวปากมันจะเหี่ยวลงนะฮะ ปากมันจะลีบลงแล้วก็ หลุดออก ทีนี้เราป้องกัน ไม่ให้มันเหี่ยวมันเรียบเราดามไว้เลยนะฮะดามปากไว้เลย เนี่ยนะเพื่อให้มัน กลับมาเหมือนเดิมนะฮะกระดูกต่อกัน แล้วก็กินข้าวได้ตอนนี้ป้อนข้าวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคอยดูคลิปต่อไปนะครับว่ามันจะรอดหรือว่าจะ หรือไม่รอดนะฮะ ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์นะครับผม ถ้ามีประโยชน์แค่คิดว่ามีประโยชน์อันนี้ดามสองข้างเลยนะครับดามปากสองข้างเนี่ย เจ้าอินทรีนะ เป็นไก่เก่งนะครับตัวนี้ อันนี้รักษามันไว้เพราะว่าจะได้เอาผสมพันธุ์ต่อนะครับเป็นไก่เก่งไก่ยังไม่พร้อมผมเอาไปชนเมื่อวาน ปากล่างหัก